สี เอิงเอิงเอย ที่ประสงค์ ฝีมือใคร บรรจง จัดทำงามเสียจริงยิ่งนัก เอ่ยน่ารัก ยิ่ง จีไปตอง ผ่องโสภา มาลามาลายเสียบแนมมีดอกไม้แก้ม หอมกรน ดูที่ยอด ใบ สี เห็นมี ใคร คือดวงใจ มารดา เอิงเอิงเอิงเอยบูชา ไว้ จีไปตอง ผ่องโสภา มาลามาลายเสียบแนมมีดอกไม้แก้ม หอมกรุ่น ดูที่ยอด ใบ สี ไม่เห็นมีแบงโรยสักใบ เอ่ยใส่ใบ สี มีใบเดียวเท่านี้นี่ เอา ผมขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ก่อนเขาจะได้บวชลูกชายแต่ละคนต้องใช้เวลา20 กว่าปี ถึงจะมีบายสี สักครั้งหนึ่ง ฉะนั้น การมาเสริมปัจจัยบนบายสีในงานบวชนาค เท่ากับเสริมดวงชะตาราศีของท่านเอง ท่านที่ทำมาค้าขายหมู่เพื่อนเขาได้กำไร เราไม่ได้ขาดทุนก็เสมอตัว เพราะว่าเวลามีงานบวชเขาชวนเชิญเสริมบายสีเสริมดวงชะตาราศีของตัวเองให้สูงขึ้นสูงขึ้นก็ไม่เสริม บางท่านรับราชการ หมู่เพื่อนเขาได้เลื่อนขั้นเงินเดือนเป็นเจ้าเป็นนายตำแหน่งสูงตัวเองเป็นครูก็ยังเป็นครูแบบเก่า เพราะว่าเวลามีการ บวชนาคเขาเชิญเสริมบายสีก็ไม่เสริมฉะนั้นดวงชะตาตัวเองถึงตกต่ำแล้วก็อยู่กับที่ ผมจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้เสริมดวงชะตาราศีของพวกท่านเองนะครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของพวกท่านเองเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เสริมบายสีถ้าเป็นหมอขวัญคนอื่นเขาก็จะเอาไป หรือแบ่งกันหนักคนละครึ่ง แต่งานนี้ ลุงกำปั่น จะมอบให้นาคทั้งหมด เพื่อนาคจะได้ถวายอุปชาถวายคู่สวด ไปทำบุญต่อเอาใครอยากจะเสริมบายสีตั้งจิตอธิษฐานเอา ใครเป็นครูในระดับ C3 C4 อยากเพิ่ม C ขึ้นท่านก็เสริมสูงสูง แล้วแต่ตั้งจิตอธิษฐานใครจะสมัครนายกใครจะสมัครอบต.ใครจะสมัครเทศบาลใครจะสมัครผู้ใหญ่กำนัน อยากได้คะแนนเสียงก็ตั้งจิตอธิษฐานเอา คนไหนยังไม่ทันมีผัวอยากได้ผัวก็อธิษฐานเอา คนไหน มีผัวแล้วก็อยากได้ผัวอีกก็อธิษฐานเอา เอาให้เวลา5 นาทีนะครับ ถ้าเลย5 นาทีไปแล้วถือว่าสละสิทธิ์ จึงให้ประดาน้ำประดิษฐ์ประดับเมืองเอ้ยแก้มแก้มมองแวมว่าวับนาหิรัญยรับ ดูห รื่องรองแซมใสเสร็จสับ เอาเพชรขึ้นทับ บนคืนทองนั้นดูวาววาบวับ ไปตามชมมาอินนาสะพอง ดูอำไพ ด้วยสาดีเดียมขึ้นที่ทวนใช้ ขบวน และทองใบ แต่มรกตเจอ สดใส